ครับวันนี้เรามา รีวิว ในนี้มีเสื้อครับ เสื้อกับรองเท้า CPS CPS เปิดดูรีวิวกันเถอะ นี่ อันดับแรกรีวิวรองเท้าอ๋อเขาให้ อันนี้มาด้วยรองเท้าเบอร์ 46 นะครับ รองเท้าเบอร์ 46 CPS มันลดราคานะครับ ซื้อชิ้นที่2นะครับ นี่อันนี้ไซส์ 36 นะครับ ไซส์ผู้หญิง 490 บาทนะครับอันนี้ เนื้อก็ สวยนะครับละเอียดเลย เนี่ย มีบิน นี่โคชัว รองเท้านะครับ รองเท้า490 บาทนะครับลบไป900ลบไป98 บาทนะครับโอเค CPS จบไป มีเสื้อ CPS อ่ะอันนี้ไป โอเคนี่มาดูเสื้อ เขาก็ห่อให้อย่างนี้ครับ โอเค รีวิว CPS โอ้เนี่ย เสื้อเป็น เสื้อสไตล์นี้นะครับ CPS CPS แล้วก็แชมป์ อันนี้ราคา690จากราคานั้นก็ เหลือประมาณ ลบไป138 บาทนะครับ โอเคอันนี้ก็ไซส์ M นะครับไซส์ M ก็จะมี เรียกอะไรมี CPS อยู่ข้างหลังครับเป็นผ้าแพรอันนี้ อ๋อนะครับ โอเคครับจบการรีวิวครับผม